ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะ ขอทุกคนพบเจอแต่สิ่งที่ดีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ได้งานสมัครงานไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้งาน มีเกณฑ์ที่จะโดนเรียกนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ อาจจะทำธุรกิจใหม่ๆ เปิดร้านค้านะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซึ่งการเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นการงานธุรกิจของคุณที่ดีมากๆเลยนะคะ จะมีแต่ความมั่นคง ความประสบ ความสำเร็จนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ยังไงขอให้เป็นวันดีๆของทุกๆคนเลยนะคะ เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี เป็นวันใหม่ที่ดีที่สดใส ต่อไปเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะ